อะไรขอดูสีแดงด้านหลัง เอาดูได้เลย ผ้าเกรดพรีเมียม รหัสไหน ดูรหัสไหน ขอดูรหัสไหนมีสองแปดสามเออสองห้าสามแปด เป็นผ้าทอไทยลื้อเป็น ตัวนี้เป็นราวข้างราวข้างทอทั้งผืนเลยไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อจก ราวข้างไม่ได้ต่อจก สองห้าสองห้าเป็นมณีนพเก้า เป็นมณีนพเก้าสวยๆยาวหนึ่งเมตรกว้างเมตรแปดสิบ เป็นมณีนพเก้าเป็นลายดอกพิกุลเป็นลายสร้อยดอกหมากสวยๆผ้าสวยผ้างาม ผ้าทออย่างดีทอแน่นทอหนาทอละเอียดพลิกสีปูกาวปรับผ้านุ่มให้เรียบร้อยเป็นผ้าทอมือ ผ้าพรีเมียมสวยๆยาว ยาวหนึ่งเมตรกว้าง